มีคนถามผมนะครับว่าฉีดยาตอนไหน นี่ผมทำคลิปให้ดูนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อ้อยกำลังเริ่มโผล่นะครับ ผมฉีดไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งครับ อายุได้ประมาณสิบห้าวันครับ ผมก็ฉีดไปแล้วหนึ่งครั้ง วันนี้ผมจะมาฉีดยาซ้ำนะครับ ซ้ำให้ยามันตาย เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ตอนอ้อยยังไม่เกิดนี่เราฉีดโคมไปเลยครับนี่ พอพอหญ้าตายอ้อยก็โผล่ขึ้นนะครับเนี่ย เริ่มแทงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวยานะครับ ตัวยานี่ผมใช้กะลอนสีเหลือง ผมฉีกฉลากออกนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปให้ดูนะครับ ไม่ได้โฆษณายาครับฉีดโคมไปในร่องเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอ้อยตายนะครับ เพราะว่าอ้อยมันยังขึ้นไม่เยอะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้พอเราฉีดไปปุ๊บนี่ผมจะมาซ้ำรอบสอง เริ่มอ้อยกำลังเริ่มโผล่แล้ว ตอนนี้อ้อยเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ หรือจะได้ไม่ทรุดนะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ